กิเลสกับตัณหาในสังโยชน์10จัดเป็นกิเลสหรือตัณหาและพระอริยะการละสังโยชน์10อย่างเดียวหรือเปล่าตอบไปรวมๆกันเลย3ข้อ กิเลส กับตัณหาเป็นพยัญชนะกิเลสกับพยัญชนะตัณหากับพยัญชนะ ที่กำหนดหมายให้รู้ลักษณะ มีบริบทของมัน กิเลสเป็นบริบทกว้าง รวมไปหมดเลยเป็นคำมะนาว กิเลสคือสิ่งที่เป็น อกุศลสิ่งที่เป็นความไม่ดีไม่งาม ความเป็นโทษเป็นภัยทั้งหลายแหล่ของจิตตัวเป็นอกุศลจิตทั้งหมดรวมแล้วคือเรียกว่ากิเลส กิเลสเล็กกิเลสน้อยกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอะไรต่างๆนะเป็นรวม ส่วนตัณหานะเป็นพระพนาวขึ้นมาหน่อย เป็นการกำหนด
คำเฉพาะ
จำกัดลงมาว่าตัณหาคือความอยากใคร่ ตัณหาคือความอยาก และตัณหานี้จะต้องมีผัสสะเป็นเวทนา แล้วเวทนานี้แหละถ้าไม่มีเวทนานี้จะแยก หรือว่าเรียน เอาสภาวะจริงมาแยกหาตัณหาที่มันทำให้เกิดเวทนาเกะ เวทนาชั่ว ไม่ได้ ถ้าไม่มีการสัมผัส ของจริงเช่นไปนั่งหลับตาปฏิบัติธรรมนี่ไม่มีผัสสะเป็นปัจจัย ตาหูจมูกลิ้นกายไม่มี พวกนี้โมฆะไม่มีเวทนา มีแต่สัญญา กำหนดรู้แต่ในจิตในจิตไปเฉยๆปั้นอะไรไปตามเรื่อง มันไม่มีความจริงความจริงต้องมีปัจจุบันต้องมีจักษุมีปัญญาญาณวิชาอาโลกนี่เป็นการอยู่กับโลกเขามีความจริง ยืนยันกับคนอื่นๆได้ ถ้าหลับตานี่มันไม่ยืนยันอะไรกับใครไม่ได้เลย เป็นพวกเทวนิยมเหมือนกับศาสนาเทวนิยมนี่พระเจ้า ยืนยันกับใครไม่ได้พระเจ้าอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณก็จินตนาการอยู่ในจิตของคุณตรงนั้นพระเจ้าอยู่ในจินตนาการของคนทั้งสิ้นเลย พระเจ้าองค์จริงไม่มีใครรู้แม้แต่พระบุตรยังไม่รู้จักพระเจ้าเลย พระเจ้านั้นคือเทวะยิ่งใหญ่หรือเรียกว่าปรมาตมัน ที่ไหนตัวเอง เพราะพระเจ้าหรือเทวนิยมเนี่ยไม่เคยเรียนรู้ตัวเอง แยกแยะตัวเองไม่ออก ทุกวันนี้ก็ยังแยกไม่ออกตลอดกาลนานเพราะฉะนั้น เทวนิยมไม่รู้จักเทวะ ตีไม่แตกแยกบอกห้ามด้วยนะอย่าไปแตะอย่าไปแยกพระเจ้าอย่าไปแยกสภาวะสองหนึ่งเดียวของพระเจ้ายิ่งใหญ่แยกไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอน เทวะแยกได้และจัดการเอาไว้ครึ่งหนึ่งแค่หนึ่งทเวเทวะนี่แหละทเวธรรมาธรรมะสองทำให้เป็นหนึ่งทำตรงไหนทำที่เวทนา ทวเยนะเทเวทนายะสโมสรณาภวันติทำให้เป็นหนึ่งได้นี่คือความตรัสรู้ของพระเจ้า ทำให้เป็นหนึ่งได้ก็คือทำให้เวทนาเกหายไปเหลือแต่เวทนาจริง นี่แหละคือฐานผู้ที่ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็นฐานนิพพาน ถ้าดับหมดเลยทีนี้เป็นศูนย์เลยนี่ก็คือปรินิพพานเป็นปริโยสารได้เลย นี่คือความรู้เรื่องจิตเจตสิกพระเจ้าเมื่อทำเป็นปริโยสารปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ จึงดับ อัตภาพหรืออาตมันปรมาตมันหรือจิตวิญญาณที่เป็น ธาตุจิตนิยามขึ้นมานี่สลายไปได้หมดเลย พระเจ้าก็ไม่มีสลายแม้แต่ตัวพระเจ้าใหญ่วิญญาณใหญ่วิญญาณพระเจ้าไม่มีใครไปแตะต้องไม่มีใครทำลายได้นะอยู่นิรันดร ไม่มีใครไปทำอะไรได้แต่ศาสนาพุทธเจ้านี้ <laughs> ทำลายเฉยเลย ทำลายจิตวิญญาณทำลายพระเจ้าทำลายหายศูนย์เลิกเป็นอุตุนิยามไปจบ นี่คือสิ่งที่พูดไปแล้วก็เหมือนไปข่มศาสนาเทวนิยมแต่มันเป็นสัจจะ ที่พูดนี่เป็นวิชาการไม่ได้ไปข่มไปเข่มอะไรก็น่าสงสารก็สงสารเขาอยู่ ว่าเขาไม่รู้จักสงสารรู้จักการเวียนวนเทวนิยมไม่รู้จักสังสารวัฏไม่รู้จักการหมุนเกิดหมุนเกิดเวียน ตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้าจบไม่ได้เรียนรู้อะไรต่อ แล้วแต่พระเจ้าจะให้ขึ้นสวรรค์ลงนรกอยู่ที่พระเจ้าตามพระประสงค์ จบชาติเดียว ไม่มีกรรมไม่มีวิบากไม่รู้อะไรเป็นอะไร นั่นเป็นความสั้นความรู้สั้นๆของทางศาสนาเทวนิยม ก็น่าสงสารเพราะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไปพูดไปก็ที่พูดนี่ใช้พยัญชนะพูดด้วยจากใจจริง แต่ฟังแล้วเหมือนกับเรานี่ไปข่มเขาเหมือนกับเรานี่แม้เป็นผู้ใหญ่ไปสงสารเด็กแล้วมันก็จริงอย่างนั้นดีด้วยแต่ก็ไม่รู้จะทำไงก็พูดความจริงสู่ฟัง ถ้าคุณถือสาก็ขออภัย นะเพราะกิเลสกับตัณหานี่จึงอยู่ใน สถานะกันคนละสถานะเท่านั้นเอง นะพระพุทธเจ้าจึงมาให้เรียนรู้ถ้ากิเลสมันก็กว้าง ก็ต้องพยายามจับมาที่ตัณหา เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนรู้อาการที่เป็นตัณหา สัมผัสแล้วก็เกิดกิเลสตัวนี้ที่มันเกิดจากเวทนาเพราะถ้าไม่มีเวทนาแล้วคุณจะจับแยกเวทนาเกเวทนาจริงไม่ได้ เวทนาจริงก็เป็นสัจจะที่ไม่ต้องไปดับไปทำอะไรมันเกิดแล้วก็ตั้งเกิดแล้วก็จะตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอนัตตาศูนย์เลิก แต่นี่คุณไปติดยึดเพราะว่าคุณมีอวิชชาอยู่ที่ คุณก็อยู่กับเวทนาเก คุณล้างไม่ได้ คุณจะต้องมาเรียนตรงนี้ นี่แหละคือจุดสำคัญที่จะต้องมีเวทนาการหลับตาปฏิบัติไม่มีเวทนาไม่มีผัสสะ อาตมาพูดแล้วก็เหมือนกับว่า ทำไมไปว่ากันนักกันหนา ก็มันโง่นักหนา ทำไมมันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยว่าเท่าไหร่ก็ยังตื้อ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 อยู่มีปรโตโคสะมั่งสิฟังโพธิรักษ์มั่ง ไปฟังแต่ครูบาอาจารย์สอนอย่างเดียวอย่างเดิมเอาอย่างใหม่มั่งนี่ โพธิรักษ์นี่สอนที่แตกต่างที่จะคุณยึดถือมานะ ฟังใหม่มั่งแล้วก็ ตั้งใจฟังดีๆแล้วก็ศึกษาดีโอ้ ถ้าอย่างนี้มันจะไปรอดอย่างนั้นมันก็จมอยู่อย่างนั้นอย่างเก่าอ่ะ คุณก็จมอยู่อย่างนั้นอ่ะ เก่งที่สุดก็ไปเท่ากับอารันดาบทอุทกดาบทจบอยู่แค่นั้นนะไม่ได้ไปไหนหรอก ไปตรงที่พระพุทธเจ้าท่านอุทานว่าฉิบหายแล้วหนอเท่านั้นแหละ นั่นน่ะสายหลับตาน่ะจบก็ไปอยู่ที่ไหนที่ฉิบหายแล้วหนอที่พระพุทธเจ้าท่านอุทาน น่าสงสารจริงๆเลย
ครับ
นี่สายหลับตานี่อาตมาพูดจริงๆนะเนี่ยเห็นใจเห็นใจแต่ไม่รู้จะทำไงแต่เขาไม่เห็นใจเราเลยว่าเราเองนี่ สงสารเขาจริงๆช่วยเขาแท้ๆเขาก็หาว่าเรานี่ไปดูถูกเขา มันจริงๆมันถูกอ่ะ แต่เขาถือดีถือตัวมีกิเลส มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นกันเกินไปนะเพราะกิเลสกับตัณหานี่ต่างกันทีนี้สังโยชน์10จัดเป็นกิเลสหรือตัณหา สังโยชน์10นี่ท่านมาแยกฐานปฏิบัติ นะ ปฏิบัติมีวิธีมี กระบวนการให้ศึกษาตั้งแต่สังโยชน์ข้อที่1มารู้จักกายให้ชัดๆนะพ้นวิจิกิจฉาและก็รู้วิธีปฏิบัติมีศีลมีพรต เช่นมีโภชเนมัตตัญญุตา มีสำรวมสังวรอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะอย่างนี้เป็นต้นก็เป็น ข้อปฏิบัติวิธีปฏิบัติแต่พวกที่ปฏิบัติผิดนี่ไม่มีละ ไม่มีศีลพรตที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ไม่มีอปัณณกปฏิปทา3ข้อนี้ไม่มีหลับตานะไม่มี โมฆะไปหมดเลย อย่างนี้เป็นต้น เขาอธิบายกันไม่ออกนะ มันสังโยชน์10จึงเป็นหลักเกณฑ์ที่ท่านสอนให้อย่างสังโยชน์3คุณต้องรู้กายของตนมีความเข้าใจถูกต้องและสมาธิรู้จักกายสัมผัสกายแยกกายแยกจิตมา แล้วก็ให้มันชัดเจนมันไม่ง่ายท่านถึงกำชับว่าต้องพ้นวิจิกิจฉาสังโยชน์ข้อที่2กายเนี่ยต้องรู้ให้จริงแล้วรู้ที่ตนเองสักกะเป็นตนเองเป็นของตนเอง การเป็นกายเป็นยังไงต้องให้ชัดพ้นวิจิกิจฉาแล้วและต้องรู้จักศีลพรตหรือข้อปฏิบัติที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเป็นแล้วพ้น อย่างศีลพรตที่เป็น ศีลปตุปทานก็คือไปยึดตามจารีตประเพณีสอนกันมาทุกวันนี้ไปเอาไปไหนไปถือศีล วันนี้วันพระวันพระวันเจ้าก็ไปถือศีลศีลแปดไปโบสถ์ไปวัดไปนอนค้างวัดอะไร หรือว่าถือไปตามภาษาไปมาอะไรมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาถือศีลถือศีล ก็ท่องเราฟังพระเทศเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จออกจากวัดกลับไป สีหน้าก็ไม่เหลือปฏิบัติไม่ได้รู้เรื่องอะไร เรียกว่าศีลพจน์ศีลพตุปทานส่วนศีลพัตตปรามาสพอเข้าใจศีลพอเข้าใจหลักปฏิบัติสมาธิ แต่ไม่เอาจริงได้แต่เล่นเล่นเละเละลูบคล้ำคล้ำเลาะเลาะแหละแหละอยู่งั้นนะเรียกว่าศีลพัตตปรามาส เพราะศีลพัตตปรามาสกับศีลพัตตุปทานต่างกันอย่างนี้มีนัยยะต่างกันแต่เขาแยกไม่ออกเขาอธิบายกันไม่ได้อาตมาอธิบายให้ฟังชัดเจน พระผู้ที่ปฏิบัติพ้นสามข้อนี้จึงจะ ได้มรรคได้ผลขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ สังโยชน์สามข้อนี้จึงเป็นของโสดาบัน ปฏิบัติแล้วได้มรรคได้ผลขึ้นมาก็จะเริ่มเป็นสกิทาคามีไปตามลำดับตามลำดับจึงจะหมดกามภพ กามสังโยชน์ หมดกามสังโยชน์ถึงจะเป็นภวะ หรือเป็นรูปราคะอรูปราคะเข้าไปอีก จนเป็นมานะอุทธัจจะต่างๆเข้าไปไล่ไปเป็นสังโยชน์ไปตรงขั้น อาสวะ สังโยชน์10นะก็เป็นลำดับเป็นกระบวนการของการปฏิบัติเพื่อล้างตัณหาไปให้หมดตั้งแต่กามตัณหาถึงภวตัณหา จนกระทั่งจบ วิภวตัณหา ก็รู้ว่าเรา มีตัณหาแต่ไม่มีภพละวิภวตัณหา เขาก็แปลได้แต่แค่ว่าวิภวตัณหาแปลว่า ไปติดยึดในตัณหาที่ไม่มีภพ ไปหลงความไม่มีภพแล้วก็ติดยึดปันก็ได้เป็นอุปทาน ภพที่ไม่มีภพ ก็ถูกไม่ผิดหรอก แต่จริงๆแล้วผู้ที่รู้จักวิภวะแล้วก็คือตนเองรู้จักภพตั้งแต่กามภพรูปภพอรูปภพหมดภพทุกภพแล้วเป็นผู้ไม่มีภพแล้วอยู่เหนือภพแล้ว ไม่มีภพไม่มีชาติแล้ว แต่เป็นผู้ที่ อยู่ในสภาวะมีตัณหาที่ไม่มีภพ เป็นตัณหาอุดมการณ์เป็นตัณหาที่อยากช่วยสัตว์ โลกหรือขนสัตว์แทนตั้งแต่โพธิสัตว์ขึ้นไปตัวจริงตั้งแต่โสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีเป็นต้น ไล่ไปเรื่อยๆสามพระอริยะดูที่การละสังโยชน์10อย่างเดียวหรือเปล่าครับดูเอาแต่แค่สังโยชน์10อย่างเดียวนี่คุณทำให้ถูกต้องไปเถอะเป็นอรหันต์เด็ดขาดคุณไม่ต้องไปหาอะไรมายุ่งยากมากมายหรอก ไม่ต้องไปบอกอ้าวต้องเอาอย่างอนุสัย7อีกไม่ต้อง เอาแต่แค่อาสวะสิ้นก่อนก็ได้ แล้วคุณจะรู้ทางที่จะปฏิบัติให้หมดอนุสัยเองเพราะผู้ที่สิ้นอาสวะหมดแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านนับเป็นอรหันต์นะ อรหันต์แม้จะยังไม่ถึงขั้น อุปโตภาค ไม่ถึงขั้นหมดอนุสัยเศษเหลืออนุสัยที่เหลือนั้น ขั้นเป็นพระอรหันต์เนี่ย เป็นผู้พ้นเป็นปัญญาวิมุตติแล้วเนี่ยนะ เขาไม่ ที่จะหมุนเวียนกลับคืนไปหาทางโลกีไปไม่มี เขาไม่ทำก็เรื่องของเขาแต่จริงๆมันลึกซึ้ง มันลึกซึ้งตรงที่ว่าโพธิสัตว์นี่จะอยู่ฐาน ปัญญาวิมุตติจะอยู่ฐานนี้ มีวิภวตัณหา เพื่อที่จะปฏิบัติ ถ้าเป็นอรหันต์แล้วจะดับก็ดับได้ตัวเอง เป็นปริโยสารไม่ดับ ยังมีไม่สูญสิ้นอนุสัย แต่ดับอาสวะแล้วแน่นอน ไม่กลับกำเริบอีกแล้ว แต่ยังมีอนุสัยยังมีสยะอันเป็นของตัวเองน้อยหนึ่งอนุ ตามอาศัยเป็นประโยชน์ต่อไปเพราะฉะนั้นโพธิสัตว์จึงจะรู้จักอนุสัยดีและแยกอนุสัยและอาสวะได้เหมือนอย่างอาตมาเป็นโพธิสัตว์แยกฟังได้